มหาวิทยาลัยครูกว่างซี เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในประเทศจีน ด้วยความร่วมมือกันก่อตั้งระหว่างกระทรวงศึกษาธิการจีน และเขตปกครองตนเองชนชาติจ้วงกว่างซี มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ในเมืองกุ้ยหลิน ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยว ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เมืองกุ้ยหลินตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน เพราะที่นี่มีต้นกุ้ยฮวาอยู่มากมาย กุ้ยฮวาจึงเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำเมือง กุ้ยหลินเป็นสถานที่ที่มีภูมิทัศน์ลักษณะเป็นแบบภูเขาหินปูนที่สลับซับซ้อนกันอย่างสวยงาม สามารถมองเห็นภูเขาที่เขียวขจี แม่น้ำใส ถ้ำที่แปลก ผาหินที่สวยงามและมีชื่อเสียง ทิวทัศน์อันงดงามนี้เรียกว่า สวรรค์บนดิน มหาวิทยาลัยครูกว่างซีก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1932 อดีตเคยเป็นวิทยาลัยครูแห่งกว่างซี เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยครูชั้นนำของประเทศจีนในสมัยนั้น ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยครูกว่างซีประกอบด้วย 3 วิทยาเขตคือ วิทยาเขตหวังเฉิง วิทยาเขตยี่ฉาย และวิทยาเขตเยี่ยนซาน มีพื้นที่รวมทั้งสิ้นประมาณ 1,800 ไร่ มีนักศึกษากว่า 40,000 คน อาจารย์และพนักงานกว่า 2,300 คน วิทยาเขตหวังเฉิง เป็นพระราชวังเก่าในสมัยราชวงศ์หมิง มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 700 ปี ที่นี่เคยเป็นศูนย์การศึกษาและวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมณฑลกว่างซี เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญทางด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองกุ้ยหลิน และยังเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5 ดาวของประเทศจีน อาคารพระราชวังยังคงเสน่ห์และความงดงามอยู่เสมอ วิทยาเขตยี่ฉาย อดีตเคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนผลิตบุคลากรที่สำคัญของเวียดนาม แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือในด้านการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาอันยาวนาน และได้พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเวียดนามให้ได้รับการฝึกอบรม และมีความสามารถที่โดดเด่นกว่า 20,000 คน หลังจากที่พวกเขาสำเร็จการศึกษา ส่วนใหญ่จะกลับไปเป็นผู้นำหรือบุคคลสำคัญของประเทศในด้านต่างๆวิทยาเขตเยี่ยนซานเป็นวิทยาเขตใหม่ที่มหาวิทยาลัยทุ่มทุนสร้างทั้งตัวอาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครันทันสมัย กลมกลืนกับธรรมชาติ มีแม่น้ำไหลผ่านมหาวิทยาลัย ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยเสน่ห์ความงามของธรรมชาติ และบรรยากาศในการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยครูกว่างซี เป็นมหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์การเรียนการสอนอันยาวนาน และมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ด้วยเทคนิคการเรียนการสอนที่ทันสมัย มีปรัชญา และวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพออกสู่สังคม กว่า 80 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยได้ผลิตบุคลากรทางการศึกษา ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ให้กับสังคมและประเทศชาติแล้วกว่า 300,000 คน ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยครูกว่างซี ได้พัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง มีความโดดเด่นทางด้านครุศาสตร์ มีความเข้มแข็งทางด้านวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มีความกระตือรือร้นในการแลกเปลี่ยนการศึกษามากมายระหว่างสถานศึกษาชั้นนำในต่างประเทศ มหาวิทยาลัยครูกว่างซีสามารถขยายความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนการศึกษาระหว่างประเทศ จนได้รับการยอมรับว่าเป็นระดับแนวหน้า มีมิตรภาพและความร่วมมือที่ยาวนานกับสถาบันอุดมศึกษากว่า 200 แห่งจาก 40 กว่าประเทศทั่วโลก เราได้ผลักดันในการแลกเปลี่ยนครูและนักศึกษาระหว่างประเทศ การแลกเปลี่ยนทางวิชาการ และความร่วมมือด้านการวิจัยและการศึกษา มีการโอนย้ายหน่วยกิตระหว่างกัน มีความร่วมมือในการรับนักศึกษาระดับปริญญาเข้ารับการศึกษา และยังมีความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรร่วมกัน ซึ่งขยายขอบข่ายการศึกษาของนักศึกษาต่างชาติอยู่ตลอดเวลา ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เราได้รองรับนักศึกษาต่างชาติที่มาศึกษาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว รวมทั้งสิ้นกว่า 15,000 คน จาก 60 กว่าประเทศทั่วโลก ขณะนี้มหาวิทยาลัยได้มีทุนการศึกษาของรัฐบาลจีน ทุนการศึกษาของสถาบันขงจื๊อ และยังมีทุนการศึกษาของมณฑลกว่างซี มหาวิทยาลัยครูกว่างซียังได้รับการอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นฐานสาธิตการศึกษานานาชาติ และยังเป็นฐานสาธิตการอบรมภาษาและวัฒนธรรมสำหรับชาวจีนโพ้นทะเล มหาวิทยาลัยครูกว่างซียังมีความร่วมมือในการก่อตั้งสถาบันขงจื๊อขึ้นใน 3 ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย ประเทศอินโดนีเซีย และประเทศเวียดนาม ในทุกๆปีจะคัดเลือกนักศึกษาและครูผู้สอนที่มีผลงานยอดเยี่ยม ไปเป็นอาสาสมัครครูสอนภาษาจีน และขยายการเรียนการสอนภาษาจีนในต่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็ได้รับครูและนักเรียนนักศึกษาจากทั่วทุกมุมโลกมา เพื่อศึกษาและขยายการฝึกอบรมภาษา และกิจกรรมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอีกด้วย ด้วยภูมิทัศน์ที่สวยงาม ภูเขา แม่น้ำ และกลิ่นอายของเมืองกุ้ยหลิน โดยยึดหลักปรัชญา การเคารพครู สร้างคุณธรรม มีจรรยาบรรณ กลมเกลียวกันในสังคม มหาวิทยาลัยครูกว่างซีได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพจากรุ่นสู่รุ่น และดึงดูดนักศึกษาต่างชาติจำนวนมากมาศึกษาแลกเปลี่ยน
我来自泰国、越南、印度尼西亚、
美国、
柬埔寨、
尼日利亚、
荷兰、
吉尔吉斯斯坦、
捷克、
英国、
俄罗斯、乌兹别克斯坦、
巴基斯坦、
日本、
阿根廷、
丹麦、
老挝、
蒙古、韩国、
也门、
西班牙。
我爱广西师范大学。
จึงทำให้ความร่วมมือกันระหว่างประเทศ และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการศึกษา กลายเป็นจุดเด่นและเสน่ห์ของมหาวิทยาลัย พวกเรามหาวิทยาลัยครูกว่างซีมีความพร้อมและมุ่งหวังที่จะร่วมมือกับคุณในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน